ไขว้ขาอยู่เรื่อย
จิกตา
เนี่ยยิ่งกว่านางงาม
ถ่ายรูปอยู่
ไอตัว
อีก
จิกตา
นี้มันชื่อ
ดูดิยิ่งกว่านางงามเดินอีก
ปิดป่าดิปิดป่า
ชื่อว่าไก่ฟ้าเลดี้
อ้าวไก่หลบเลย
ไก่ฟ้าเลดี้ไปดูว่าทำไมมันถึงชื่อว่าไก่ฟ้าเลดี้
ไก่ไปไหนอะ มันจะจิกแก้มเตือนด้วยนะ
ไก่ฟ้าเลดี้
อยากเห็นมันหางกลางมันได้ปะ
ปิดป่าดิปิดป่านั่นนั่นน่ะ
เพราะว่า
รอไก่มันหันหน้ามา
ไปดูซิ
นกอยู่ในตัวล่าง
ตึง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  เพราะว่า
เออต้องทำยัง
เวลา
เพราะ
ไงอ่ะ
เดินมันเดินไขว้ขาอย่างนี้
ว่า เขาเดินไขว้ขา เขาก็เลยชื่อว่า
แล้วเวลามันโพสท่า
เลดี้
นางแบบเลยอ่ะนางงาม
แต่ขามันแบบ
โพสท่า
เหมือนกับมันมันมันองศาแบบเนี้ย
ควายตลอดเวลา
สวยมากอ่ะ
เออมันก็เลยต้องจำเป็นจะต้อง
เออ
สวยตลอดเวลา
เนี่ย
เฮ้ยนี่เลยข้างๆเธอดูดิแบบหางก็ยาวแบบ
ดูดิมันโพสท่าตลอดเลย
เพราะขามันบังคับไง
หางเธอยาวเป็นแบบ อะไรเลยเนี่ย ถ่ายวีดีโออยู่เธอื
อ ม
เออ
เหมือนเดินมันแคทวอล์กนะขา
ไก่ฟ้า
นี่ตัวเมียตัว
ต้องค่อยตลอด
ตัวผู้ยังไม่สวย
ไก่ฟ้าเลดี้
อุ๊ยแต่สีสวยมาก